อีกยี่สิบห้าแต้มกูจะโลตันแล้วสินะคิวเลน เปลี่ยนแผนเอาตรงก็แผนเดิมมาแหละคือทำให้คิวเลนโลตันอีกแค่ยี่สิบห้าแต้มเอง แต่ แฟนผมเล่นด้วยคิวเลนลูกกดไปเลย คิวเลน โดยเกมนี้ผมจะเริ่มอัพแดงเมื่อจบในแค่เรียวกันนะครับแล้วดูฝั่งตรงข้าม บาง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 ไม่ค่อยบางเท่าไหร่แต่ก็บาง บอกเลยว่า คิวเลนถูกใจ เออจะปูน้อย เออจะปูน้อย เอออยากกินปูอัดขอปูก่อนนะอยากกินปูอัด โอ้จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ฟันดีครับน้อง อืม ให้กันหน้าเก่งขาเนี้ย สุดยอดไปเลย โอ้ เพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษไอ้ขอโทษ กามันสู้ๆมันคือแผน เออมันคือแผนผมเข้าไปล่อซื้อ skill มาใส่ skill มาผมทั้งหมดแล้วเพื่อนจะตามแล้วก็เก็บ double kill มาได้ อัจฉริยะ แต่เอมิลี่ตายนี่ไม่ได้อยู่ในการคำนวณของผมนะ ตายเลยเพื่อนมาซอยแล้ว มาซอยแล้วมาซอยแล้ว ฟันดีครับน้อง <coughs> กูเป็น assassin ใน roam เนี่ย ผมเป็น assassin ใน roam ครับเนี่ยช่วยสิแล้วนะตอนนี้นะ roam นะช่วยสองเฮียช่วยสิ ว้าว ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่กูได้คิว กูจะได้คิว อืม ตายตายตาย สงสัยกาลีจะห้อยหลงปูเคไหมไม่ตาย โอ้ ฮ่า ฮ่า มีคนเดินมาให้ข้าแล้วเนี่ยดีจริงๆแต่บนก็แหกไปแล้ว เฮ้ยเด็กกินปูอัดมา รอด้วย <laughs> ขอบคุณครับ เออฆ่ามันฆ่ามันเร็วเร็วเร็ว โอ้โห กูเหลือเลือดซ้ำขี้ตีน มันเหลือเลือดแค่นั้น ใช่ไม่ได้ฆ่า ดูเลือดผมด้วยกูจะตายเหมือนกันทางก็แล้วกัน หายตัว โอ้โห ไม่ได้แดกกูหรอก ประสบการณ์มันต่างกันประสบการณ์มันต่างกันน้อง ปฏิโท มันลาดดากันมึงบ่ มึงคือเก่งมันจะได้ให้พอ มึงคือเก่งให้ล่ะฮะมึงคือเก่งให้ล่ะ มึงคือเก่งให้ล่ะมาดินี่มึงคือเก่งให้ล่ะห่วย มึงลาดดาได้คุณบ่มึงคือเก่งให้ล่ะ ฆ่าแม่ง มึงคือเก่งให้ล่ะ เออโอ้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 กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย สาม สอง หนึ่ง ฮะ กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย เสียใจด้วยครับพอดีเขาเดี๋ยวปูเข็มไว้ โอเคขอหนึ่งคิวก่อนตาย ไปละ ไปละ แม่มันรู้ว่ากูอยู่นี่ แล้วเป็นอะไรไม่ตาย กูตายแน่ๆกูยังไม่ตาย ฮะ แต่ดูทรงน่าจะแพ้ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดหมดดวงแล้วไงประเด็น ตายเออตายให้กูตัวหนึ่งก็ยังดีเราชนะมาตลอดก็ เออเอาแพ้บ้างก็ได้วะ แพ้แน่ๆ กลายไม่ได้โอเคแห้ง จบ นะมันยังพูดได้ตอนสุดท้ายนะแต่ก็ แห้ง แพ้ โอเคเห็นไหมก็รูดตันแล้ว ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยว มันยี่สิบห้าแต้มนะรวมสองแต้มถ้ากูรูดตันได้วะน่ะ ช่างมันก็แล้วกัน เอ็ม ซี ครั้งที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจะสี่ร้อยแล้วตอนนี้นะ โอเคช่างมันก็แล้วกัน ถือว่าเอาไปลงไหมแล้วกันไหนๆก็โลตันแล้วโอเค ขอบคุณภาพความภูมิใจหน่อยดิ ความภูมิใจ โลตันตัวที่สามคุณภาพภูมิใจเลยโอเคสำหรับใครชอบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกูดีนะครับไปละบาย